ขอบคุณน้องอ้ามขอบคุณน้อง น้องอะไรเมื่อกี้ กินทุกที่อ้าวกินทุกที่กินกาแฟไหมมีโค้กใส่น้ำแข็งด้วย นี่ น่ากินไหมน่ากินไหม โค้กใส่น้ำแข็ง สุขสวัสดิ์คอฟฟี่ อันนี้คือบนสถานีนะก็มีรอสัน รอสันก็มีโอเด้งขายด้วยนะโอเด้งน่ากินอ่ะ แล้วก็กล้วยอุ้ยวันนี้กล้วยหมดเลยกล้วยขายดี ร้านนี้ซาลาเปา นี่ซาลาเปาน่ากินน่ากิน <laughs> เอา2 ขวดเลยนะ <laughs> กินทุกที่บอกเอา2 ขวดเลยได้ได้ได้เดี๋ยวจัดให้เอ้ย นี่อีกตู้หนึ่ง นี่อีกตู้หนึ่งนั่น ขอบคุณนะจ๊ะแกคุณขอบคุณ เรากำลังจะลงฝั่งนี้ ฝั่งนี้คือซอยธนิยะนะคะธนิยะฝั่งนี้ธนิยะที่จะมีห้างดองกี้ดองกี้ ดองกี้ดองกี้จะเปิดเพลงลั่นมากเราไม่สามารถเข้าไปใกล้เธอได้ นะดองกี้ดองกี้ เดี๋ยวย่าพาไป สถานีศาลาแดงจ้าศาลาแดง ศาลาแดงของเยอะมาก ชอบป้ายโฆษณาเขาทำสีสวยและช่วงนี้เป็นช่วงสีสันของ Pride เนี่ย Pride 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 เอ็นเป็น รักอะไรนะรักสมรส สมรสคนรักที่เป็นเพศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย เนาะสีสันสวยค่ะเลยเอามาลงในวิดีโอคลิปนะคะ เดี๋ยวเราไปทางนู้นกันต่อ ไปดูสีสันสวยงาม ไปหาขนมกินกันจ้ะไปกินทุกที่ สถานีศาลาแดงเดี๋ยวรอคนว่างๆแป๊บหนึ่ง จังหวะคนเยอะนี่มีโปรโมทการท่องเที่ยวไต้หวันด้วย17 17 บวก 5เป็น20โอเคเดี๋ยวเราไปทางนี้นะคนว่างๆนิดนึงให้คนทำงานก็ได้เดินสบายๆ เราไม่ต้องไปเบียดเขาเยอะนะ ศาลาแดงศาลาแดงเมื่อกี้เราผ่านลอสันมา กับร้านกาแฟใช่ไหม แต่ละรอบของรถไฟฟ้าก็จะมีคนผู้โดยสาร ใช้สถานที่เนาะ เดี๋ยวเราไปเดินข้างล่างต่อ ไปแล้วค่ะ เริ่มว่างแล้ว เริ่มว่างดองกี้ดองกี้ ดองกี้ดองกี้อยู่ตรงนี้ดองกี้ดองกี้ ของกินญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยเพียบเลยนะแต่ว่าเสียงเพลงโอ้โหดังแบบทุกซอกทุกมุมเลย นะ ข้างนอกนี่ก็เสียงนะเสียงรถเสียงรถปิ้งปังปิ้งปัง ปิ้งปังปิ้งปัง ปึ๊บปึ๊บ เรือรถ20 บาทนี่กาแฟ นี่ผลไม้เดี๋ยวย่าจะซื้อผลไม้20 บาทได้มะละกอ1 ลูก มีอะไรบ้างมีมันต้ม มีมะไฟด้วยนะมะไฟก็20มันต้ม20มันขาว ลิ้นจี่ส้มกล้วย ข้าวโพด มะละกอ ข้าวโพดก็20หรอ ข้าวโพดก็20นี่ข้าวโพดน่ากินไหม ข้าวโพดน่ากินมาก ไม่ได้แกะนะ ข้าวโพด1มะละกอ1
วางไว้ก่อนได้
เอาตั้งไว้ก่อนได้ มะละกอ มะละกอ เอาลูกหนึ่ง เอาลูกนี้ เอา2 อย่าง มะละกอลูกนี้ กับ ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพด ข้าวโพดข้าวโพด
40 บาท
40เป็นเท่าไหร่นะ40เนาะ น่ากินไหมล่ะ มะละกอก็น่ากิน เคยซื้ออยู่ร้านนี้เคยซื้ออยู่เขาใช้ได้อยู่ลูกกระท้อนก็มีนะแต่เราทำไม่เป็น เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นต่อ นะจ๊ะไป ได้แล้ว นี่ อันนี้ก็มี นี่ นี่ นี่ทุกอย่าง